พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าดูด้วยกันในเช้านี้นะครับพระคำของพระเจ้าอยู่ในพันธสัญญาเดิมนะครับหนังสือกันดารวิถีครับบทที่ 22 ข้อที่ 21 ครับถึงข้อที่ 31 พี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับเราเปิดแล้วเราอ่านไปด้วยกันนะครับผมจะอ่านจาก ฉบับแปลมาตรฐาน 2011 นะครับ กันดารวิถีครับบทที่ 22 ครับนะข้อที่ 21 นะครับถึงข้อที่ 31 ครับ ข้อที่ 21 นะครับกันดารวิถีบทที่ 22 ครับ ดังนั้นบาลาอัมก็ลุกขึ้นแต่เช้าและผูกอานลาแล้วก็ไปกับพวกเจ้านายของโมอับ แล้วแต่พระเจ้าทรงกริ้วบาลาอัมเพราะเขาไป ดังนั้นทูตของพระยาเวห์มายืนขวางทางเป็นผู้ที่ขัดขวางบาลาอัม ส่วนบาลาอัมขี่ลาโดยมีคนใช้2คนไปกับเขา เมื่อลาเห็นทูตของพระยาเวห์ถือดาบในมือยืนขวางทางอยู่ลาก็เลี้ยวออกจากทางและเดินเข้าไปในทุ่งนา บาลาอัมจึงตีลาให้กลับไปตามทางเดิน แต่ทูตของพระยาเวห์มายืนอยู่ตรงซอยแคบๆในสวนองุ่นซึ่งมีกำแพงอยู่ระหว่างทั้งสองข้าง เมื่อลาเห็นทูตของพระยาเวห์ก็ดันตัว ไปติดกำแพง และมันดันเท้าของบาลาอัมเบียดเข้าไปกับกำแพง บาลาอัมก็ตีลาอีก แล้วทูตของพระยาเวห์ก็เดินหน้าไปยืนอยู่ตรงซอกแคบซึ่งไม่มีที่จะให้หลีกไปทางซ้ายหรือทางขวา เมื่อลาเห็นทูตของพระยาเวห์มันก็หมอบลง โดยบาลาอัมยังคงอยู่บนหลังลา บาลาอัมก็โกรธจึงใช้ไม้เท้าของเขาตีลานั้น แล้วพระยาเวห์ทรงเปิดปากลามันก็พูดกับบาลาอัมว่า ข้าพเจ้าทำอะไรแก่ท่าน ท่านจึงตีข้าพเจ้าถึง3ครั้ง บาลาอัมก็พูดกับลาว่าพระเจ้ากลั่นแกล้งเรา เราอยากจะมีดาบอยู่ในมือเราจะได้ฆ่าเจ้าเสียเดี๋ยวนี้ ลาก็พูดกับบาลาอัมว่า ข้าพเจ้าเป็นลาที่ท่านเองขี่อยู่ทุกวันจนบัดนี้ไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าเคยทำเช่นนี้กับท่านไหม บาลาอัมก็บอกว่าไม่เคย แล้วพระยาเวห์ทรงเปิดตาบาลาอัม เขาจึงเห็นทูตของพระยาเวห์ยืนขวางทาง แล้วดาบอยู่ในมือ บาลาอัมก็ก้มลงกราบ พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้านี้ครับเป็นเรื่องราวของบาลาอัมนะครับนะซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับนะเป็นผู้ส่งสารจากพระเจ้าบาลาอัมเป็นคนต่างชาตินะครับไม่ใช่เป็นคนอิสราเอลแต่ท่านเรียกว่าเป็นผู้เผยพระวจนะก็ได้นะครับของพระยาเวห์พี่น้องครับนะแล้วก็ในเวลานั้นนะครับ อิสราเอลนั้นได้เข้ามาในแผ่นดินพันธสัญญาแล้วครับ นะได้เรียกว่าเข้ามาถึงเมืองเยริโคนะอพยพข้ามเข้ามานะครับบุกคานาอันนะพี่น้องครับนะข้ามแม่น้ำจอร์แดน นะจนถึงเยริโคแล้วคนโมอับที่เป็นคนท้องถิ่นในแผ่นดินคานาอันนะครับที่เขานมัสการพระอื่นเขาก็กลัวคนอิสราเอลครับเพราะเขาได้ยินเรื่องราว ว่าพระเจ้าอยู่กับอิสราเอล นะแล้วพระเจ้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะเมืองเยริโคเรียกว่าแตกสลายเลยนะครับเมืองที่ยิ่งใหญ่โบราณ ก็ยังต้องแตกสลายลงนะครับเพราะว่าพระเจ้าของอิสราเอลพระยาเวห์มาแล้วพี่น้องนะ บารักที่เป็นกษัตริย์โมอับก็กลัวครับ บารักก็เลย เรียกใช้ บริการของบาลาอัมครับนะให้บาลาอัมนั้นไปแช่งด่าไปแช่งสาปอิสราเอลครับ นะไปแช่งสาปอิสราเอลครับพี่น้องนะ ไปมาแช่งสาปนะเพื่อที่อิสราเอลนั้นจะรบไม่สำเร็จ แต่ว่าพระเจ้ามาเตือนบาลาอัมครับว่าอย่าทำนะเพราะว่าจริงๆแล้วอิสราเอลนั้นเป็นชนชาติที่พระเจ้าเลือกไว้ครับ นะแล้วพระเจ้าจะอวยพระพรเขาพี่น้องบาลาอัมนั้นก็เรียกว่า ไม่กล้าขัดขืนพระยาเวห์นะครับพระเจ้าแต่ในที่สุดนะเขาก็เห็นแก่เงินครับนะเมื่อบารัก ส่งคนมาตื้ออยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้เงินนะเป็นตัวล่อท่านในที่สุดนะบาลาอัมก็พ่ายแพ้ครับกับการทดลองนะ ทำให้ก็ต้องออกเดินทางครับนะในวันนี้พระคัมภีร์บอกนะครับเขาก็เลยออกเดินทางครับเพื่อจะมาสาปแช่งอิสราเอลพี่น้องนะซึ่งพระเจ้าไม่พอพระทัยพระคัมภีร์บอกนะครับ บาลาอัมลุกขึ้นแต่เช้าครับผูกอาลาแล้วเดินไปกับพวกเจ้านายของโมแอบ นะก็คือคนโมแอบมาเชิญเลยนะพี่น้องครับนะหลายรอบละสุดท้ายยอมเพราะความโลภพี่น้องอยากได้ทรัพย์สินเงินทองครับ พระคัมภีร์ข้อที่22บันทึกนะครับว่าพระเจ้ากริ้วบาลาอัมมาก และส่งทูตของพระเจ้านะครับมายืนขวางทาง และบาลาอัมมองไม่เห็นทูตของพระเจ้าครับนะแต่ลาเห็นนะลาเห็นครับลาก็เลยหยุดไม่กล้าไปต่อนะเลี้ยวครั้งแรกเลี้ยวออกจากทางนะไปทุ่งนาบาลาอัมก็ตีให้กลับมาทางเดิม ครั้งที่สองครับมายืนขวางนะติดทำให้ทูตของพระเจ้ามายืนติดกำแพงเลยครับดันเท้าบาลาอัมเบียด ติดกำแพงเลยนะเหมือนในรูปนี้พี่น้องเบียดติดกำแพงเลยจนซอกแคบครั้งที่สามครับมายืนในซอกแคบไม่ไปไหนเลยครับออกซ้ายออกขวาไม่ได้แล้ว บังคับนะจนกระทั่งลาต้องหมอบลงเลยพี่น้องนะไปต่อไม่ได้ แล้วก็ถูกตีอีกเป็นครั้งที่สามครับนะบาลาอัมโมโหลาทำไมวันนี้ดื้อมากดื้อจริงๆนะ เอาไม้เท้าตีลาพระเจ้าก็เลยเปิดปากลาครับ <laughs> เปิดปากลาให้ลาพูดได้พี่น้องนะเป็นครั้งแรกในพระคัมภีร์นะครับที่ลาพูด กับบาลาอัมพี่น้องครับนะลาพูดได้ ลาต่อว่าบาลามครับว่าทำตีฉันทำไม3ครั้ง บาลามก็ว่าครับว่าแกล้งเราใช่ไหมเนี่ยโมโหแล้วนะถ้ามีดาบอยู่ในมือจะฆ่าเสีย แล้วก็ลาก็พูดกับบาลามว่าเราไม่เคยเป็นแบบนี้นะ ใช่ไหมบาลามบอกก็ไม่เคยดังนั้นครับหลังจากนั้นข้อที่31นะครับพระเจ้าก็เปิดตาบาลาอัมครับให้เห็นทูตของพระยาเวห์ พอเห็นปั๊บบาลาอัมก็ก้มลงกราบเลยพี่น้อง นะและทูตของพระยาเวห์ก็บอกแล้วครับว่า ท่านกำลังทำบาปกับพระเจ้านะพระเจ้าไม่ยอมให้ท่านไปท่านก็ยังจะไปพี่น้อง นะนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้พี่น้องครับ พี่น้องครับในสดุดีหลายครั้งก็บอกเรานะพี่น้องครับว่าหลายครั้งเราก็เป็นเหมือนกับ ลาเป็นเหมือนกับล่อนี่นะครับสดุดีบอกไว้นะครับ ว่าต้องถูกบังคับโดยบังเหียน นะถ้าไม่บังคับไม่อะไรนะ ก็ยังดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปอยู่พี่น้อง พระเจ้าบอกนะครับว่าอย่าให้เราเป็นเหมือนลาเป็นเหมือนรอกเลย ที่ต้องใช้บังเหียนในการควบคุม นะเพื่อที่จะไปเหมือนลาตัวนี้นะครับนะที่บาลาอัมนั้นฉุดกระชากลากไปให้ได้นะพี่น้องครับจริงๆแล้วบาลาอัมนี่นะครับคือลา <laughs> จริงๆแล้วบาลาอัมคือลาครับไม่ใช่ลาที่ผมพูดถึงนะแต่เป็นลาที่เรียกว่าดื้อกับพระเจ้าพี่น้อง จนกระทั่งต้องใส่รอกนะต้องใส่บังเหียนครับต้องใส่บังเหียนนะครับในการบังคับบาลาอัม ไม่ให้ท่านทำผิดกับพระเจ้าโดยที่ไปแช่งสาปอิสราเอล จนในที่สุดบาลาอัมก็ไปตกลงกับบาลากในที่สุดนะครับในเวลาต่อมาถ้าพี่น้องอ่านต่อไปนะครับว่าท่านจะพูดในสิ่งที่พระเจ้าพูดเท่านั้น แน่นอนครับพระเจ้าให้อวยพรอิสราเอลครับในที่สุดบาลาอัมก็อวยพรอิสราเอลตามสิ่งที่ท่านได้ยินจากพระเจ้าพี่น้อง พี่น้องครับในช่วงเทศกาลมหาพรตนี้นะพี่น้องครับเป็นช่วงแรกที่เราเข้ามาสำรวจตัวเราเองครับ หลายครั้งเราก็เหมือนบาลาอัมพี่น้องเราเป็นเหมือนบาลาอัมเลยครับเราดื้อกับพระเจ้า เพราะเราเห็นแก่ทรัพย์สินเงินทองครับ เราเห็นกับความโลภพี่น้อง เราดื้อกับพระเจ้าจริงๆพี่น้องครับนะถ้าเราสำรวจตัวเองครับให้ช่วงเทศกาลมหาพรตนี้เป็นช่วงเวลาที่เราเข้ามา สำรวจตัวเราครับ นะเราไม่ได้ให้พระเจ้าเป็นหนึ่งในชีวิตของเราครับเรารักสิ่งอื่นด้วยเหมือนบาลาอัมครับรู้จักพระเจ้ารู้จักพระยาเวห์ แต่ก็รักอย่างอื่นด้วยรักเงินทองด้วยโลภอยากได้เงินทอง จนกระทั่งหลงทางไปทำในสิ่งที่ผิดโดยการที่ไปแช่งสาปเป็นแช่งสาปแช่งอิสราเอลนะครับที่เข้ามาและไปเป็นเครื่องมือของโมอับ นะชนชาติที่เป็นความชั่วร้ายนะครับที่เขานมัสการพระอื่นพี่น้อง ที่เขาบูชายัญเด็กด้วยนะครับนะ แต่ พระเจ้าก็มาเรียกว่าเหมือนลาตัวนี้นะครับนะ ที่บาลามบังคับอยู่พระเจ้าก็เหมือนกับ บังคับบาลาอัมนะครับที่บาลามเป็นลาพี่น้องเป็นลาที่พูดได้ นะแล้วก็ในที่สุดบาลามก็กลับใจครับ ผมอยากให้เราช่วงเทศกาลมหาพรตนี้นะครับเราได้เข้ามาสำรวจตัวเราครับ นะว่ามีอะไรไหมครับ ที่เรายังดื้อกับพระเจ้าอยู่ ที่พระเจ้ามาตรัสกับเรา ให้เราเชื่อฟังแต่เราก็ยังไม่ยอมพระเจ้าสักที นะเราเหมือนบาลาอัมนี่แหละครับยังยอมแพ้ต่อกิเลสตัณหาของตัวเอง บางเรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องเพศพี่น้อง ความผิดบาปทางเพศ นะบางคนอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การที่เรียกว่า การล่วงประเวณีนะครับทางเพศบางคนอาจเป็นเรื่องเงินครับเหมือนบาลาอัมโลภ นะหาเงินในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะอาจจะทำเงินในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ บางคนอาจจะเป็นเรื่องคำพูดครับแบบบาลาอัม นะให้ไปแช่งด่าอิสราเอลบางคนอาจเป็นคำพูดครับ คำพูดที่แช่งด่าผู้อื่น คำพูดสบถนะคำพูดโกหก นะคำพูดที่เรียกว่านำความแตกแยก นะคำพูดที่ไม่ได้เป็นพระพร นะ บางคนอาจจะเป็นอย่างอื่นครับพี่น้องลองดูสำรวจตัวเราครับ ว่าอะไร นะที่เรายังดื้อกับพระเจ้าอยู่แม้พระเจ้าเตือนเราหลายครั้งหลายหน เหมือนอย่างที่พระเจ้าเตือนบาลาอัมพี่น้อง ให้ช่วงเทศกาลมหาพรตนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับทูตของพระยาเวห์มาปรากฏกับเรา เหมือนทูตของพระยาเวห์มาปรากฏกับบาลาอัมครับ นะห้ามท่าน และตรัสกับบาลาอัมและพูดกับบาลาอัมพี่น้องให้ช่วงเวลามหาพรตนี้เป็นช่วงเวลาครับที่ทูตของพระเจ้ามาปรากฏกับเราดีไหมครับ ห้ามเรา นะตรัสกับเราพูดกับเรา นะเพื่อที่เรานั้นจะเชื่อฟังพระองค์และอยู่ในร่องในรอยที่ถูกต้องดีไหมพี่น้องครับนะ ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับที่เราจะมีความเชื่อ และให้ช่วงเทศกาลมหาพรตนี้เป็นช่วงอะไรที่เรามาสำรวจตัวเราเองครับ นะมีสิ่งใดไหมที่เรายังทำผิดกับพระเจ้าอยู่ มีสิ่งใดไหมที่เรายังดื้อกับพระเจ้าอยู่ ให้ช่วงเวลานี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่เรามีชีวิตที่ยอมจำนนและเชื่อฟังพระเจ้าดีไหมพี่น้อง นะเพื่อที่เรานั้นจะมีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้าครับ และมีชีวิตที่เป็นพร นะอย่ามีชีวิตที่เป็นแบบบาลาอัมนะพี่น้องครับ นะเพราะบาลาอัมถูกจดจำบันทึกนะครับในพันธสัญญาใหม่นะ ทั้ง ในหลายที่หลายตอนนะครับว่าเป็นคนที่เห็นแก่เงิน นะเป็นคนที่โลภ นะเราคงไม่อยากถูกจดชื่อบันทึกแบบนั้นดีใช่ไหมพี่น้องครับ นะเราคงไม่อยากจดชื่อแบบนั้นในท้ายสุดชีวิตของเรานะครับ แต่ว่าให้เราเรียกว่า เชื่อฟังพระเจ้าครับนะและกลับใจใหม่ ให้ช่วงเวลานี้เทศกาลมหาพรตนี้เป็นช่วงอะไรที่เราเข้ามากลับใจครับจากพระเจ้าและยอมจำนนกับพระองค์ นะอย่าเป็นเหมือนลาหรือล่อเลยนะครับพี่น้องครับที่ต้องเอาบังเหียนมาบังคับ นะแต่ให้เราพบกับพระเจ้าจริงๆแล้วพระเจ้าตรัสกับเราอาเมนนะครับผมอธิษฐานพี่น้องนะครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคัมภีร์เรื่องราวชีวิตของบาลาอัมและลาของท่าน ที่ได้เข้ามาเตือนใจชีวิตของลูกพระเจ้าข้าที่ลูกนั้นจะไม่ดื้อเหมือนบาลาอัม ที่จะต้องใช้ใส่บังเหียนที่ปาก เพื่อที่จะบังคับให้เดินในทางที่ถูกต้องของพระองค์พระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาลูกด้วยที่ลูกนั้นจะมีหัวใจที่ในช่วงเวลานี้นั้นเข้ามาสำรวจตัวเราเองและมีสิ่งใดที่ลูกยังดื้ออยู่ มีสิ่งใดที่ลูกยังไม่ยอมพระองค์มีสิ่งใดที่ลูกยังไม่เชื่อฟังพระองค์อยู่พระเจ้าข้า ให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าเข้ามาตรัสกับลูกและเป็นช่วงเวลาที่ลูกได้กลับใจและสำรวจตัวเราเองและกลับใจใหม่ และมีชีวิตที่ยอมจำนนและเชื่อฟังพระองค์พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับช่วงเวลานี้ที่ลูกได้เข้ามาสำรวจตัวเองและขอพระเจ้าเมตตาลูกด้วยในสิ่งที่ลูกยังบกพร่องอยู่ ขอพระเจ้าเมตตาเสริมกำลังลูกโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์และการกลับใจใหม่นี้ที่พบในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าเมตตาลูกด้วยอธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องเทศกาลมหาพรตอย่าให้เรามีใจดื้อดึงกับพระเจ้านะครับหรือใจแข็งแรงกับพระเจ้านะพี่น้องครับ เราใช้ช่วงเวลานี้ทั้งวันนะครับหรือแบ่งช่วงเวลานะครับในเทศกาลมหาพรตนะ ในการภาวนาอธิษฐาน และหนึ่งในช่วงนั้นก็คือการเข้ามาสำรวจตัวเองครับมีสิ่งใดที่เรายังดื้อกับพระเจ้าไหม ขอพระเจ้ายกโทษสารภาพบาปและเรากลับใจใหม่ดีไหมพี่น้องนะขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าเมตตาพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ